ค่ะ วันนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินทำเลคลองเก้าหนองเสือนะเป็นที่ดินชุดที่ราคาไม่แรงเหมาะกับการซื้อเก็บไว้อีกหนึ่งทำเลค่ะ ซอยที่จอมยืนอยู่ตรงนี้คือซอยพนารัตน์นะคะคลองเก้าหนองเสือ เข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกถึงหน้าแปลงประมาณ 3 กิโลครึ่งเดินทางสะดวกค่ะ ทุกท่านค่ะแล้วก็ในซอยนี้นะคะรถใหญ่นะคะรถ 10 ล้อ รถเทรลเลอร์เข้าได้ค่ะสำหรับท่านไหนที่มองหาที่ดินที่จะทำเป็นโกดัง แล้วก็ราคาชุดนี้ถือว่าราคายังไม่แรงสามารถซื้อเก็บไว้ได้ค่ะ เราไปดูหน้าแปลงกันค่ะ ที่ดินชุดนี้เราแบ่งเป็นแปลงแปลงละ 2 ไร่ค่ะทุกท่านค่ะ ราคาต่อไร่อยู่ที่ 1.29 ล้านบาทค่ะ ย้ำค่ะ เราแบ่งเป็นแปลงแปลงละ 2 ไร่ ราคาต่อไร่อยู่ที่ 1.29 ล้านบาทค่ะ ทุกท่านค่ะ ท่านไหนที่มองหาที่ดินที่จะทำโกดังชุดนี้ทำได้ค่ะ เนื่องจากว่าทางเข้ารถใหญ่รถเทรลเลอร์เข้าได้ ท่านไหนมองหาที่ดินซื้อเก็บไว้ทำเป็นบ้านสวนก็ดีงามค่ะ บ้านสวนใกล้กรุงเนาะหรือว่าท่านไหนซื้อเก็บไว้ก่อนเอาไว้เก็งกำไรก็ถือว่าราคาคุ้มค่าน่าจับต้องค่ะทุกท่านค่ะ พิกัดคลองเก้าหนองเสือซอยพนารัตน์นั่นหมายเข้าดูที่ดินด่วนๆ 062-157-4449 062-157-4449